แม่มดกัด แม่งั้นตามมา
กุญแจรถกุญแจรถ ตอนนี้เด็กๆของเราก็มาถึงที่ท่าน้ำแล้ว นี่ดูงามตา ไอ้ จ้าโอ้นอนแล้ว <laughs> รถมาครับ รถมาลูกรถมาโอ้โอ้โอ้ โอ้ ตอนนี้ก็จะให้พี่งามพ่วงกับแม่นะคะ เออเออ
เขาดูแลลูกก่อนนะครับ
เอาไปแล้วพ่อจ๋า
ให้กับลูกสาว
ไปแล้ว
เราจะ พาโอเล่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าฉาก
ไปไปพี่เสียหลบรถก่อนลูก
ไปทางนู้น
หลบรถก่อน <laughs> สามแม่ลูกหลบรถก่อน นู่น คุณพ่อ งามตาดูพี่งามไม่อยู่แล้ว เอออยากไปหาพ่อด้วยน่ะ ทำยังไงหนอ เออ เออ
ไปหมดเลย
ทางเก่งอะเนาะ อาบทางนู้นลูกลงทางนู้นทางนี้มันสูง
สูงจริง
สูงใช่ นั่นค่ะ มือกล้อง อันนี้ก็ โอ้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 อาเตือ โอ้ยงามตา ให้พ่อลงก่อนลูก โอ้โอ้งามตานะงามตานะ อี ซนจริงๆเลยเราน่ะดูไปชนพี่งามอีกอืมเขาดันพี่งามลงไปแล้ว <laughs> พี่งามบอกไม่ลงหรอครับ <laughs> งามตาชวนลงแล้วไง เออไม่ลงไม่ได้อ่ะงามตาชวนลงแล้ว มามาไปลงทางนี้มาเร็ว มาเตือ เฮ้อ เธอหนู เธอก็จริงๆเลย เธอซนมากค่ะน้องหญิงของเรา <laughs> งาม อืม โอ้น้องหมาลงก่อนแล้วนั่น อืม น้องหมาอาบน้ำก่อนแล้ว เอ้ยพี่งามไล่พี่งามไล่อ่ะลงเลยลูก ลงเลยค่ะ งามตากินน้ำอย่ามัวแต่กวนเขา <laughs> ไหลลง เออนั่นเออนั่น บ่ได้กินน้ำน้ำเขาเพราะเทื่อดอกนั่นค่ะแต่เลนนั่น เออให้กินน้ำเด้อนั่นเด้อ เหยียบดินเลนแล้วนั่น อ่าเจวาดนายเจวาดหอมพี่งามละ
ลึกเด้อนะลึกเด้อ
ลึกลอก
นี่นะ
กินเลย สนมากค่ะทุกคน ดูสมุน โอ้โหมาทั้งแก๊งเลย ลงไปแล้วสอง เหลือด้านบนสี่ อืมไม่ได้กินสักทีดอกงามตานะ ตักตักตัก ดูค่ะทุกคน โอ้เขากินน้ำกะคุ้นเมือดวันนั้นนะ ยายวาดบอกฉันปวดหัวจังเลยอ่ะ ฉันจะกินน้ำ เออเออ
ไล่เลยไล่เลย ไล่เลย
<laughs> สนุกกว่าเพื่อนน่ะหนูน่ะเออ เออเอาแล้วไง เออ เอาวาดลงไปกินน้ำเลยวาดเออลงไปเออบงนั้นก็ได้ละ อืม โอ้โอ้ตำดากแม่โอ้ย ยายวาดบอกโอ้หัวจะปวดกับลูกฉันจังเลย ฉันจะได้กินน้ำไหมเนี่ย ตักว่าตักยายวาดบอก ฉันกินน้ำไม่อร่อยเลยนะ ฉันวุ่นวายกับลูกสาวฉันจังเลยน่ะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนให้พี่งามกินน้ำก่อนเจ๊วาด พอพอพอลูกพอ พอโอ้ดูพี่งาม โอ้ โอ้ โอ้ดูเขาเตือโอ้ พี่งามนอนแช่น้ำ <laughs> น้ำไม่ท่วมตัวหรอพี่งามลูก เล่นแค่นั้นพอตัวน้ำลึกโอ้เตือ เตือทำดีๆเตือ เออเอา วานแต่ละตัวจะเกยตื้นแล้วนะทีนี้ วาดบอกโอ้ยมือนี้คือให้คอยเลี้ยงลูกสองคนเลยเนาะ คือสิปวดหัวแท้เนาะ หัวจะปวดจังเลยให้ฉันเลี้ยงลูกสองคนเลยนี่ พ่อไปไหนเนาะพ่อจ๋าไปไหนวะ <laughs> พ่อจ๋าไปไหนนะ หัวจะปวดกับลูกแล้วพ่อจ๋าเอ้ย <laughs> เอาดูดูไม่วาดไม่วาดก็กอดพี่งามค่ะโอ้เตะพี่งามอีก ไอเตือ เออ มวนโกมูเลยค่ะทุกคน เออคุณค่ะแม่วาดเพิ่นก็กอดลูกซ้ายเพิ่นเนาะ อืม อืมเอา เออโอ้ทับน้องลูกทับน้องโอ้โอ้ วาดยืนนิ่งๆวาดให้ลูกเล่นก้อนวาดเบิ่งค่ะทุกคน พี่กับน้องเขามวนปัญญาง เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วพี่งามดึงเจ๊วาดแล้ว โอ้โห มวนคนเลยค่ะสองคน วิ วิ พ่อเล่อู้อู้ไปแล้วไปแล้วค่ะ
พ่อกำลังทำภารกิจอยู่นะคะทุกคน
แล้ว อืม อืม พ่อกำลังไปทำภารกิจ
น้ำต่อได้ มาเล่นน้ำต่อมา
เออ สนุกเลย เออ โหสนุกเลยพี่งาม พี่งามกับหญิงสนุกเลยแต่แม่บอกฉันหัวจะปวดจังเลยจ้า เมื่อไหร่จะเสร็จจ้าพ่อ <laughs> ตอนนี้คุณพ่อก็ถ่ายงานส่งทีมงานอยู่นะคะ ถ่ายงานส่งว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ โอ้โอ้เราก็เลยต้องกล่อมลูกๆเล่นน้ำก่อนนะคะก่อนที่จะไปเที่ยวกันนะ งามตาลูกงามตาโอ้ยเนาะ ดูนะคะทุกคน นอนลงนอนลง นอนลงเลยนอนลง เออ นอนลงเลยเออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเออเออ เอ้ยโอ้หมุนติ้วเลย <laughs> ลื่นเนาะ เออเออมุดหาปลาแล้วเออ เออไล่ปลาแล้วไล่ปลาแล้วเตือ เตืออยู่ทางนี้เลยดูดูดู โอ้ยเนาะ
จะไปกับพี่งาม
คนเอ้ย อืมใช่ อยากไปอยู่ข้างๆพี่ไงดูอะ อยู่ข้างๆพี่ระหว่างพี่กับแม่ อืม จีวาดบอกโอ้ย คอยเมื่อยน้ำลูกคอยเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเอาไปซอยเลี้ยงเน่ค่ะไปซอยเลี้ยงเน่ ไปช่วยเลี้ยงหน่อยนะจ้าลูกฉันซนมากเลยจ้า ค่ะ โอ้โอ้โหโอ้โอ้โห เบิ่งความซนความน่ารักของน้องงามตาค่ะ น้ำมูลขึ้นสูงมากเลยนะคะทุกคนดู
โอ้ทำเหมือนกันอีก
เออทำเหมือนกันอีกโอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ้าเอ้าโอ้โหโอ้อันนี้แน่เอ้าโอ้พี่งามดันตูดพี่งามดันตูดลูกดันตูดน้องขึ้นเออเอ้า เออ อ่ะเตื้อติดแล้วเตื้อ เออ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 หมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลยค่ะตอนนี้โอ้โอ้ตกเด้อเตื้อตกเด้อเตื้อ อืมวุ่นวายกว่ามูเลยสงสัยจะอิ่มแล้วไปให้น้องกินหญ้าตรงนี้ เป้ ตัวปวนมาแล้วเอายืนกินแถวนี้ก่อน ต้องไปอยู่นี่เลยหนูน่ะ อ้าว ไปนู่นไปกินทางนู่น
ดูงามตา
เออวาดดึงไปวาดดึงลูกไป อย่าให้แต่ลูกดึงหลาย เออไป โอ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กๆกันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า